ผู้ช่วยสัตวแพทย์ ภาคสอง สถาบันที่ผลิตคน แต่ไม่รู้จะส่งเขาไปยืนตรงไหน ตอนที่ สิบสี่ หลักสูตรที่ยังไม่มีที่ไป คณะสัตวศาสตร์ ไม่ได้เงียบ เสียงนักศึกษาพูดคุย เสียงอาจารย์เดินผ่านโถง เสียงเครื่องมือในห้องปฏิบัติการ ทุกอย่างดูปกติ เหมือนมหาวิทยาลัยอื่น แต่คำถามหนึ่ง ลอยอยู่ในอากาศ โดยไม่มีใครติดไว้บนบอร์ดประกาศ เรียนจบแล้ว เขาจะเป็นอะไร อาจารย์ประจำหลักสูตรนั่งอยู่ หน้าห้องประชุมเล็ก เอกสารกองหนึ่งวางอยู่ตรงกลางโต๊ะ หลักสูตรปริญญาตรีสัตวศาสตร์ ผ่านการรับรองจากสกอ ผ่านการประเมินคุณภาพ ผ่านทุกกลไกของระบบการศึกษา ยกเว้น ระบบวิชาชีพ เด็กเราทำงานคลินิกได้จริงนะครับ อาจารย์คนหนึ่งพูด หลายคนทำงานเป็นผู้ช่วยสัตวแพทย์ ตั้งแต่ยังเรียนไม่จบ ไม่มีใครเถียง เพราะทุกคนรู้ แต่พอเขาไปถามเรื่องใบอนุญาตชั้นสอง กลับไม่มีระเบียบรองรับ อีกคนเสริม น้ำเสียงไม่โกรธ แต่เหนื่อย ตามพรบ เขามีสิทธิสมัครสอบ ถ้าหลักสูตรได้รับการรับรอง จากสัตวแพทยสภา ทุกคนรู้ตัวบทนั้นดี แต่ปัญหาคือ เราไม่รู้จะขอรับรองยังไง เพราะไม่มีประกาศ ไม่มีหลักเกณฑ์ ไม่มีแบบฟอร์ม โต๊ะประชุมเงียบลง สถาบันการศึกษาทำหน้าที่ผลิตคน ตามมาตรฐานวิชาการ แต่ไม่สามารถพาเขา เข้าไปในระบบวิชาชีพ ได้อย่างถูกต้อง ไม่ใช่เพราะหลักสูตรด้อย แต่เพราะประตู ยังไม่มีบานให้เปิด อาจารย์บางคนเสนอ งั้นเราปรับหลักสูตร ให้สอดคล้องกับผู้ช่วยสัตวแพทย์ดีไหม คำถามนั้นทำให้หลายคนชะงัก แต่ผู้ช่วยสัตวแพทย์ ไม่ใช่วิชาชีพตามกฎหมาย แล้วเราจะออกแบบหลักสูตร ไปเพื่ออะไร อีกคนพูดเบาๆ หรือสุดท้าย เราต้องสอนเด็ก ให้ไปอยู่ในพื้นที่สีเทา ยังมีคุณภาพ ไม่มีใครหัวเราะ เพราะมันคือความจริง ที่ไม่มีใครอยากพูดตรงๆ ไหมในฐานะศิษย์เก่า ถูกเชิญมานั่งฟัง เธอไม่ได้พูดมาก แค่เล่าว่า วันที่เธอไปยื่นขอสอบ แล้วถูกปฏิเสธ โดยไม่มีระเบียบอ้างอิง หนูไม่ได้อยากได้ทางลัด เธอพูด หนูแค่อยากรู้ว่า ถ้ากฎหมายเขียนไว้แบบนั้น ทำไมไม่มีทางเดินจริง อาจารย์มองหน้ากัน พวกเขาไม่โกรธสภา ไม่โทษใคร พวกเขาแค่เห็นตรงกันว่า ระบบการศึกษา กำลังผลิตคน ให้ไปยืนรอ หน้าประตู ที่ยังไม่มีใครสร้าง เมื่อประชุมเลิก เอกสารถูกเก็บ โต๊ะถูกจัด ชีวิตมหาวิทยาลัยเดินต่อ นักศึกษารุ่นใหม่ ยังสมัครเข้าเรียน ด้วยความหวัง ว่าจะมีอนาคตในวิชาชีพสัตว์ แต่ไม่มีใครบอกพวกเขาว่า บางครั้ง ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ความสามารถ แต่อยู่ที่ ระบบยังไม่ตัดสินใจ ว่าจะเรียกชื่อพวกเขาว่าอะไร